มดแดง
เขาเรียกต้นอะไรนะ
ฮะ
ต้นอะไรนะเนี่ย
อันนั้นนะต้นไอ้เขาเรียกต้นอะไรวะ
นี่
มีอยู่สองต้นเนี่ย ต้นอะไร ต้น ดูต้น เด้งเต้งเต้งแดงอะไร นี่ถ้ามีแบบนี้สัก
เออไม่ใช่นี่งามงามอารมณ์นี่ทรงสวยด้วย
ต้น
ของเธอนะ
แล้วก็
เออนี่ต้นหนึ่ง
ไหนไหน
บอกตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีบ้านมีที่นี่ตอนที่ยังไม่มีของ
เออ ค่ะค่ะ
ตอนที่ยังไม่แต่งงานยังไม่มี
ค่ะค่ะ
บ้านกับเขา
นี่
ไหนต้นไหน
ของเธอนี่ต้นหนึ่งนี่
อ๋อ
แล้วของป้ามันมีสักต้นไหมอ่ะอารมณ์
อันนี้ของเราเหรอเนี่ย อ๋อ
เนอะ
ตาเลย
อื
อ๋อ
ม
นี่ของป้าน่าจะได้ต้นนี้
ไหน
นี่ต้นนี้
ว้าย <laughs> ต้นเดียวนั่นเหรอ
นี่ต้นนี้
โอ้ย
อืม
ไม่แต่มันยาวรวงยาวนู่นไง
เหรอ นี่ของอารมณ์มีสองต้นแล้วต้นใหญ่ด้วย
อืม
นี่ของป้าติ๋มต้นเนี้ย
ไหน
น่าจะต้นนี้แหละ
เหรอ
พาป้ามาดูต้นไม้
อืม
นี่ต้น
ไหนของป้าเหรอ
น่าต้นแดงน่าจะใช่
เหรอ
อ๋อป้ามีด้วยป้ามีด้วยเหรอเหลือด้วยเหรอ
มันไม่
มีของป้าต้นนึงนี่
อ๋อ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ อารมณ์บอก
ไม่ได้ปลูกนี่ต้นแดงกำลังนั่น
เหรอไหนไหนไหน
ต้นพวงอีกต้นหนึ่ง
อ๋อเหรอ
เนี่ยต้นแดงต้นนี้
อ๋อ เออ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  อ๋อ
มาดูป่า
อ๋อ
สวนโคกมาดูต้นไม
เออเออเออ้ตรงอยู่เนาะ นั่นต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่ง
มีกี่ต้นป้า
ของป้าเห็นสาม
อ๋อสามต้น
มันต้องเอานี่ออกก่อน
อืม
สามต้นต้นอะไรมั่ง
ต้นอะไรมั่งอารมณ์
ต้นประดู
ต้นประดู
ประดู
ต้นแดง
ต้นแดง
ต้นแดงแตง
แดง
ต้นแตงเลยนะ
ไปเอามาทางนี้มา
ต้น
ไปไป
เดี๋ยวกลับ
ต้นแตงเอ้ย
จากต้นเต็ง
ต้นอะไรกันนู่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 น
ไหน
นู่นต้นหนึ่งนู่น
อ๋ออีก10-20 ปีก็ ต้นใหญ่กว่านี้
ใช่แต่ของเธอใหญ่อยู่เนาะ
เออมันโตแล้ว
อืมของเธอต้น
เออ
ใหญ่ไม่ตอนนั้นยังไม่แต่งงานไงเขาจะเอาไว้ทำบ้าน
เออเขาจะให้ทำบ้าน
ไว้ทำเรือนหอ
เออ
<laughs>
นี่ได้แล้วมีบ้านแล้ว
เออมีบ้านแล้ว
เอาไว้ให้เด็กๆเขา
เอาไว้เด็กๆอืมไป
ให้ลูก ทุกอย่าง
อืม
เราก็ได้ดูแลรักษาไว้
อืม มรดกเนาะ
<coughs>
มรดกเนาะไม่ได้ซื้อ
มรดก